สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราก็อยู่ในเกม Goose Goose Duck ครับ แล้วก็วันนี้ผมจะพามาไขปัญหานะครับ เรื่อง Quest หนึ่งเนี่ยที่เวลาผมไปใกล้ๆกับเพื่อนๆที่เวลาเขาทำ quest เนี่ยเขามักจะถามว่านายไอ้ quest เนี่ยมันทำยังไงครับเราไปดูกันว่าเจ้า quest ที่ว่าเนี่ยมัน quest ไหนครับ อยู่ในแผนที่นี้ครับแผนที่บ้าน Goose Chapel ครับเข้าไปสำรวจ พื้นที่ที่มีปัญหาเนี่ยอยู่ในศาลครับรีบวิ่งไปเลย ขอบังคับนิดนึง ก็จะผ่านในส่วนของพลาซ่าครับแล้วก็อยู่ใกล้โบสถ์ อีกทั้งอยู่ใกล้จุดสั่นกระดิ่งด้วย แต่เห็นอย่างนี้นะครับต้องเข้าไปอีก หลังจากนั้นให้เรามาที่โต๊ะผู้พิพากษาครับแล้วก็หยิบกระดาษที่มันเป็น2ใบเนี่ย2ใบเนี่ยต้องมาเทียบกันขึ้นมาครับหยิบเข้ามาดู ข้อมูลกระดาษทั้ง2แผ่นเนี่ยจะมีอย่างละ4ข้อมูลครับถ้าเกิดทั้ง4ข้อมูลและ2ฝั่งเนี่ยมันเหมือนกันนะให้ปั๊มตรงถูกครับ แต่ถ้าเกิดทั้ง2ใบเนี่ยมันผิดเนี่ยให้ปั๊มผิดครับอ้าวแล้วมันจะถูกหรือผิดเนี่ยดูยังไงครับอย่างนี้ครับ มันจะมี4ข้อมูลครับทั้ง2ฝั่งนั่นก็คือส่วนสูงครับ น้ำหนักครับ อายุครับ และก็เรื่องสีครับเนี่ยสีที่มันกากบาทอยู่เนี่ยมาดูเรื่องสีก่อน เรื่องสีเนี่ยเห็นไหมมันจะมีขนนกอยู่ขนไม่ใช่ขนนกดิมันต้องเป็นขนห่านขนเป็ดเนาะ สีสีครับเขากากบาทมาอย่างเงี้ยแสดงว่าไม่ใช่ภายในสีสีนี้นะมันประกอบไปด้วยสีอะไรบ้างครับมีเขียวขี้ม้าสีออก สีแดงๆอ่อนๆนะมีสีเทาแล้วก็สีน้ำตาลนะครับ แล้วถามว่ามันใช่ไหมใช่นะเห็นไหมมันไม่ใช่สีสีนี้ไงเพราะว่าข้อมูลฝั่งขวาเนี่ยมันเป็นออกสีแดงๆครับ เรื่องสีถูกต้องนะครับเอาไปดูข้อมูลต่อไปเป็นเรื่องส่วนสูงครับ ข้อมูลของส่วนสูงเนี่ยมีเครื่องหมายมากกว่ามาประกอบด้วยนะครับมันบอกว่ามากกว่า107เซนติเมตรแล้วถูกไหมมาดูฝั่งขวาครับฝั่งขวาเป็น115ครับถูกนี่เพราะว่ามากกว่าโอเคส่วนสูงก็ถูกอีก ต่อมาส่วนที่น้ำหนักครับอันนี้เป็นเครื่องหมายน้อยกว่า 5.2 กิโลกรัมครับก็ถูกอีกครับเพราะฝั่งขวาเนี่ยเขาบอกว่า 4.7 น้อยกว่า 5.2 ต่อไป ส่วนนี้เป็นส่วนของอายุครับอายุเขาบอกว่ามากกว่า 22 ครับก็ถูกอีกเพราะนี่เป็น 27 ครับเพราะฉะนั้นข้อมูลทั้ง 4 อย่างทั้ง 2 แผ่น ถูกต้องเราก็ต้องปั๊มที่ส่วนถูกต้องตัวนี้ครับ ถ้าเกิดเรากดถูกเนี่ยเสียงก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เห็นไหมถูกต้อง ต่อไปครับจะเป็นตัวอย่างของการทำภารกิจล้มเหลวนะครับก็คือเราจะเทียบข้อมูลทั้ง4แต่ผมจะตอบให้ผิดดูมาดูข้อแรกนะครับก็คือส่วนสูงเนี่ยมากกว่า107เซนติเมตรข้อแรกก็ผิดแล้วต่อมาที่2ครับ ต้องน้อยกว่า 5.2 อันนี้ถูกนะ ต่อมาข้อที่3ครับอายุต้องมากกว่า22อันนี้ก็ถูกอีกแหละเรื่องสีก็ถูกอีกแหละสรุปนะครับข้อมูลทั้ง2แผ่นเนี่ยมีไม่เหมือนกันก็คือแค่ส่วนสูงครับที่เขาบังคับต้องมากกว่า107เซนติเมตรปกติถ้าอยากทำภารกิจให้สำเร็จต้องปั๊มตรงไหนครับ ตรงผิดครับเราถึงจะได้แต่ผมจะทำภารกิจให้ล้มเหลวก็มาตรงนี้ครับ เห็นไหมถ้ามันล้มเหลวก็เป็นอย่างนี้ครับ quest นี้เนี่ยมันก็จะใช้เวลานิดหนึ่งครับเพราะเราเนี่ยต้องตาไวแล้วก็ต้องเทียบข้อมูลทั้ง4ส่วนพร้อมกันนะครับก็ใช้เวลานิดหนึ่งครับดังนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นจุดที่ทำให้เป็ดเนี่ยสามารถเข้ามาสังหารเราได้ครับเพราะเราเนี่ยต้องใช้เวลาในการไตร่ตรองดู quest นะครับดังนั้นเนี่ย ถ้าอยากจะมาทำ quest เนี่ยแนะนำให้เรียกเพื่อนๆท่านอื่นมาร่วมด้วยอย่างน้อย 2-3 คนครับว่าเอ้ยนายนายนายมาช่วยเราทำ quest ตรงนี้หน่อยมันนาน นะครับหวังว่าเพื่อนๆคงจะเข้าใจ quest นี้นะครับโอเคจบแล้วไม่มีนะครับบ๊ายบาย